สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Euro Truck เอ้ยไม่ใช่ดิเกม Farming Simulator 19 นะครับผมโอ้โหพูดผิดเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เราไปเล่นเกม Euro Truck มานะครับเอาละฮะวันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาตัดอ้อยลำนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะเอาไปขายนะฮะซึ่งอ้อยที่เราจะมาตัดนี้ก็ประมาณ 20 ไร่นะครับก็ไม่รู้ว่าจะตัดเสร็จหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็จะตัดไปสัก1รถละกันนะฮะก็เราเอารถหกล้อมาใส่นะครับวันนี้แล้วก็จะมีรถตัดอ้อยนะครับผมนี่เลยครับคันนี้10 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชมโคตรแพงนะฮะนี่เลยครับคุณน้อยเกมก็ต่อลูกพ่วงนะฮะท่านผู้ชมดู นี่เลยครับขับคนละคันเลยนะฮะส่วนเซป้าเนี่ยเขาก็จะขับ6ล้อให้เรานะครับผมนี่เลยฮะจริงๆแล้วเราก็ตัดไปสักพักหนึ่งแล้วแหละนะฮะก็ใส่รถพ่วงที่อยู่ที่จอดอยู่ด้านหลังน่ะใส่ไปแล้วนะครับผมประมาณ3คันรถนะฮะก็เหลือแค่ตัวลูกตรงนี้แล้วก็รถ6ล้อเรานะครับที่ยังไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวเราก็จะตัดใส่ให้เต็มนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปขายกันโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปขับรถตัดอ้อยกันนะฮะ ก็คือการขับรถตัดอ้อยครั้งนี้นะครับก็จะเป็นครั้งแรกของผมนะครับก็มาดูกันนะครับว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวเราก็เริ่มงานกันเลยนะฮะ
รอบ รอพี่ไม้ไปก่อน
เอาละพร้อมยังครับคุณศักดิ์ชัยตั้งลำดีๆนะฮะ อันนี้เราตัดอ้อยซิ่งนะครับผม <laughs> จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ซิ่งอะไรหรอกนะครับ แต่ว่าอ้อยสวยมากเลยนะครับทุกคนนะอันนี้เขาเรียกว่าคล้ายๆรีสอร์ทแบบว่าตากอากาศนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ
ไม่เป็นไรเนี่ย
พี่ไม้พี่ไม้ใช้บริการบ่อย
ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละเดี๋ยวเราก็ไม่พูดต่อละกันนะครับมันก็อาจจะ 18บวกนิดนึงอ่ะนะทุกคนนะ
ผมว่า ผมขอเกี่ยวผมขอจัดการรอบรอบรอบๆก่อนนะพี่ งั้น
โอเคครับได้เลย
จับ
ในเกมเขาจะไปด้านหลังนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะเกี่ยวตรงนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ
น่าจะใช่พี่
โอเคโอ้โหอ้อยสวยมากครับท่านผู้ชมดูอ้อยสวยมากนะฮะเว้ยตรงนี้รู้สึกว่าเราจะตัดไม่หมดนะครับ อันนี้เราเอาไว้กินเองนะฮะท่านผู้ชมนะเราเหลือไว้หย่อมนึงนะครับเอาไว้แบบว่าตัดแจกทีมงานนะฮะเอากลับบ้านไปกินนะครับ ทีมงานเขาขอไว้นะครับก็เลยแบบเหลือไว้หน่อยละกันนะครับ โอเค
โอ้ย
เสียปาล์มก็มาขับ6ล้อให้เรานะครับวันนี้นะ
นี่ทุกคน เราต้องเก็บรักษาการรอบๆก่อน
นี่สามชาลั่นๆนะฮะ
แม่เขาโชว์สามชาติไปแล้วพลังสามชาติทุกคนนะ ไอ้
ปาล์มตามไม่ทันนะปาล์มเข้ามาหน่อยปาล์ม โอเค เดี๋ยวพี่กลับลำก่อนละกัน โอเคโอ้ติดต้นไม้แล้วนะครับ
โอ้ไม่ พอแล้วผมเดี๋ยวผมจัดการรอบๆให้ก่อน เดี๋ยวจะได้กลับรถง่าย
โอเคได้เดี๋ยวเราคุณว่าเกมเกี่ยวรอบๆให้นะฮะจะได้แบบสะดวกหน่อยละกันนะครับ
ตัดเลยครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับผมเพราะว่าเป็นคลิปแรกนะครับผมที่เรามาเกี่ยวอ้อยนะฮะเอ้ยไม่ใช่มาตัดอ้อยดี
เนาะ โอ้นู่นดูที่ไหนนู่นดูเห็นปะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวปาล์มตาลำรอแล้วนะ เอาละเดี๋ยวพี่หันไอ้ที่ส่งอ้อยไปละ โอเค มาเลยครับตอนนี้ก็ใกล้จะเต็ม6ล้อแล้วนะครับเพิ่งได้ครึ่งคันนะฮะ แต่ว่าตรงที่เราตัดมาเมื่อสักพักนี้ก็เราใส่รถ10ล้อไว้แล้วนะครับผมก็เตรียมตัวเอาไปขายนะฮะเหลือแค่ให้มันเต็มรถ6ล้อกับเต็มตัวลูกพ่วงของคุณน้อยเกมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปขายที่โรงงานตัดอ้อยนะครับมันเป็นโรงงานเล็กๆนะฮะก็ไม่ใหญ่มากนะครับ
ได้ครับ โอ้
โอเคฮะ
ผมใกล้จะสุดแล้วพี่จะ
มาปาล์ม
ไล่มันทำไมไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
อะไรนะปาล์มเอ้ยไม่ใช่อะไรนะเกมเกี่ยวใกล้จะเสร็จแล้วเหรอ
ยังพี่แต่ใกล้เต็มแล้วพี่ครึ่งลำแล้วพี่
โอ้โหเร็วแท้ <laughs> โอ้ดู เห็นแต่หางแบบนู่นครับอยู่ไกลๆเลยนะหางแดงๆชี้
ผมกำลังเกี่ยวรอบๆอยู่ครับทุกคน
<laughs> เออดู คุณเกมกำลังมานะ
เวลากลับรถจะได้สะดวกนะทุกคนนะโอ้ผมเกี่ยวก่อนทุกคน
เฮ้ยมันวิ่งไปเร็วได้แค่นี้เองเหรอเนี่ย มันน่าจะวิ่งได้เร็วกว่านี้นะ
มันได้แค่นี้แล้ว
ไม่เป็นตรงไหม
อะไรนะปาล์ม
อ้าว
โอ้ใกล้จะเต็มแล้วปาล์มดูดิเกมของพี่ใกล้จะเต็มแล้วนะนี่
ของผมเหมือนกันที่ของผม 57%ละ
โอเคของปาล์มได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะ
67อ่ะ
67ใช่ไหมโอเคน่าจะได้อีกประมาณรอบ2รอบอยู่นะไปกลับนะครับ เฮ้ยเกมเอ้ยปาล์มหรือว่าเราจะเกี่ยวรอบไปเลยแบบเนี้ย เอาวิ่งไม่ได้เหรอ
มันติดต้นไม้
ไม่ได้พี่ใช่ครับ
อ๋อมันติดต้นไม้โอเคงั้นเดี๋ยวพี่กลับรถให้ก่อนละกัน
ไม่เกี่ยวไม่
เดี๋ยวเราเกี่ยวกลับไป
ที่ไม้ตัดไม่ตรงอ่ะทุกคนมา
ไม่พี่ก็เกี่ยวตามแบบตามที่ดินไงที่ดินที่เขาปลูกอ่ะมันก็คดเคี้ยวไง
เดินยากนะเนี่ยรถตัดอ้อยเดินยากเนี่ยเดี๋ยวไว้
เอาเกมเดินเอาเหรอพี่นึกว่าขับเอาโอ้เขามีให้ขับนั่นน่ะ
เอา ผมสวนพี่มาแล้วพี่
โอ้บังแต่ต้นไม้ว่ะ
ไม่ผมกำลังสวนพี่ไป
เฮ้ย
พี่จอดก่อนพี่
บังต้นไม้อะไรครับเนี่ย โอเคตรงไหมนี่โอ้ยเนาะ
ขอความ
ต้นไม้
กรุณาพี่ไหมกรุณาจอดแป๊บนึงพี่
<laughs>
ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเราจอดให้น้อยเกมมาก่อนละกันนะครับน้อยเกมกำลังตัดมาแบบเมามันเลยนะฮะ
ใกล้เต็มลำแล้วเนี่ย นิดเดียวครับผม
โอเค อ่ะเดี๋ยวเรารอคุณน้อยเกมก่อนนะครับผมไหนดูซิโอ้โหฝุ่นกระเจิงมาเลย โอ้โหเท่มากเลยนะครับ ดูฮะ
โอเค
โอ้โหสุดยอด
เดี๋ยวโค้งนี้นะ
โอเคเกมจะโค้งไปเลยใช่ไหมโอเคจัดไปครับ เอาล่ะคุณน้อยเกมไปแล้วโอ้เกือบวิ่งเข้าไอ้เครื่องเกี่ยวนะฮะไอ้เครื่องตัดอ้อยเนี่ยทุกคนกำลังจะเดินเข้าเลยเกือบไปแล้ว
เดี๋ยวก็ได้เป็นข่าวอีกนะพี่ อันนั้นก็เป็นข่าวไปแล้วนะ
<laughs> เกือบไปแล้วอ่ะ เกือบไปแล้วฮะท่านผู้ชม
ข่าวนั้นพี่รุ้นบ่นเละเลยเหรอ ที่เห็นข่าวอะ
โอเคเดี๋ยวพี่กดตัวโอไปนะปาล์ม นี่ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับเสียงรถตัดอ้อยนะฮะ มันวิ่งได้แค่ 10เองอ่ะมันน่าจะวิ่งได้สัก20นะแบบว่าซิ่งไปเลยอ่ะส่วนต้องเอาไป
เราใกล้เสร็จแล้ว
remap แล้วแหละ รถตัดอ้อยซิ่งนะครับจะได้ซิ่งสมชื่อหน่อยแล้วกัน
เอาละพี่ไหมมีความคิดบังเกิดแล้วทุกคนนะ
ใช่ครับจะเอารถตัดอ้อยไป
ก็
remap นะครับน่าจะเท่ดีนะ
เตรียมพบกับความชิบหายได้เลยครับทุกคน
<laughs> เตรียมพบกับความชิบหายเลยใช่ไหมถ้าเอารถตัดอ้อยไป remap เนี่ย
100% ครับผม
โอ้โหมันก็ต้องแรงดิใช่ไหมล่ะมันจะเอ้ยพี่ว่าไม่น่าชิบหายหรอก
โอ้โหใกล้เสร็จแล้วโอ้ทะลุต้นไม้ อีกนิดเดียวเสร็จแล้วเนี่ย
นี่เราเกี่ยวนี้ถ้าตีเป็นไร่ก็ได้ประมาณ ไร่หนึ่งอ่ะนะ ใกล้จะเต็มแล้วครับผมรถหัวล้อเรานะฮะโอ้ไปแล้ว เต็มแล้วเหรอปาล์มคือสิ่งแท้
เต็มผมก็เต็มพอดีผมว่า
<laughs> มันไม่เต็มเร็วขนาดนั้นหรอก
ของผมว่าตอนนี้ผม 96% แล้วรถผมอะ
ใช่เหรอแล้วรถเราอ่ะปาล์มเท่าไหร่แล้วนี่
ใช่
81แล้วเราให้พี่เกมมาก่อนนะเมื่อกี้
81
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วพี่จะเต็มแล้ว
ตามจริงเราเต็มก่อน
ของน้อยเกมน่าจะเต็มก่อนเราอ่ะ
ค่อยค่อยขยับจริงครับค่อยขยับจริงครับผมไม่งั้นมันจะจริงครับผม
โอเค เดี๋ยวพี่กลับรถก่อนละกันนะครับ
โอเค
เอาไปเกาะกับต้นไม้แล้ว
เราเต็มแล้วทุกคน
โอ้น้อยเกมเกี่ยวไม่หมดครับทุกคนน้อยเกมเขาอันนี้นะฮะทุกคนนะดูเขาเกี่ยวเหลือไว้นะฮะ
ผมเต็มแล้วผมไปแล้วนะ
ของพี่น่าจะอีกรอบนึงพอดีอ่ะ
เต็มก่อน เต็มก่อนแต่ก็ต้องมารอ
ให้ผมขับช่วยไหมล่ะ
ไม่เป็นไรจะเต็มแล้วนี่ เกี่ยวกลับไปรอบนี้ก็น่าจะเต็มรถของล้อเรานะครับผม
อ๋ออะไร
น่าจะนะเผลอๆก็เต็มก่อนนะพี่ว่านะ น่าจะเต็มก่อนว่ะ
มาแล้วไปแล้วผมมาเข้าแอป
เฮ้ยแล้วตัดอ้อยคันนี้ขับดีว่ะขนาดขับครั้งแรกก็แบบว่าชิวๆอะครับเอ้ยปาล์มแป๊บนึง
ออกมาแล้ว มาแล้ว
เอ็ดคุณน้อยเกมตีนผีมาแล้วนะครับ เต็มเร็วแท้ลูกพี่ เขาเกี่ยวแบบคนเดียวสบายใจเฉิมเลยนะครับท่านผู้ชมไม่เกี่ยวไม่ยุ่งกับใครเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดครับ
ง่ายๆ เป็นคนง่ายๆ
อันนี้คือแบบเขาเกี่ยวไปด้วยนะครับแล้วก็พีกัญชาไปด้วยนะครับคุณน้อยเกมผมรู้นะฮะ
เราแย่เรา โอ้โหทำไมใส่
อะไร
ร้ายกันเอาโหทุกคนดูดิ
อะไรไม่พี่รู้ไงว่าเกมไปคนเดียวไงยังไงเกมมันต้องแอบอยู่แล้วอ่ะ
เกิน
<laughs> เนี่ยเห็นไหมนะควันอยู่ในรถอ่ะขาวๆนั่นอ่ะ
ไอพี่ผมปิ้งไก่อยู่ไงพี่
อะไรโอ้โหไม่ใช่ ในเกมเขาพีกัญชา
อุ่นไก่ในรถพี่
<laughs>
อุ่นไก่ในรถนะพี่พี่ไม่รู้หรอ
เอ้ยปาล์มเต็มยังอ่ะ
เต็มแล้วไปอีกไปเรื่อยๆสุดพอดีอะ
โอเค โอเคครับผมน่าจะสุดพอดีนะฮะปาล์มไม่โดน <laughs> เดี๋ยวพี่ว่าพี่เกี่ยวไม่หมดว่ะ อ้อยตัวนี้อ๋อตัวนี้คือแบบมันตัดใบไปแล้วนี่ว่ะ โอเค โอ้อันนี้เราเกี่ยวได้ประมาณ2ไร่ครับท่านผู้ชมน่าจะไร่หนึ่ง2ไร่ได้ประมาณนี้นะ โอเค
พอเราจอดตรงนี้ละ
เต็มพอดีอ่ะ
เอาละครับผมเต็มพอดีนะฮะ เต็มเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเอาอ้อยไปขายกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวเราคุมผ้าใบก่อนดีกว่าเอ้ยเราต้องคุมไหมนี่ปาล์ม
ร้อยผมจอดแล้ว
คุมเดี๋ยวเราคุมผ้าใบก่อนนะครับผมเพราะว่าเราต้องเอาอ้อยไปขายนะฮะเดี๋ยวมันแบบว่ามันปลิวตกหล่นตามถนนอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวตำรวจเห็นตำรวจจับอีกนะครับผม ไม่คุ้มนะ โอเค
โอ้ไม่เห็นปั๊มแป๊บพี่ถอยแป๊บ
เดี๋ยวเรารอทีมงานเอารถพ่วงออกมาก่อนนะครับเพราะว่ารถพ่วงนี้คือแบบเราใส่ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะเต็มคันเลยนะครับผมดู2 พ่วงนะครับ
อย่างโคตรน่ารัก
อุ้ยล้อเปื้อนเลยอ่ะดูดิ โอ้โห
แล้วเพิ่งล้างนี่หว่า
มามา เที่ยวไปแล้วมาแล้ว
โอเคมาเลยครับมาคนในเกมมาแล้วเดี๋ยวเราก็เอาอ้อยไปขายกันนะครับ ว่าแต่ว่าทางออกของโรงงานเอ้ยไม่ใช่ทางออกไล่ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ไหนวะ
อ้าวสอยดักบางปามไปแล้วพี่
ไม่ดูทางเลยนะ
มาครับ เดี๋ยวตามพี่มาเลยนะครับ เอาอ้อยไปขายกันนะครับผมซึ่งแบบที่ผมเล่นก็จะเป็นแมปใหม่นะครับก็แน่นอนครับเล่นแมปใหม่ก็ต้องมีหลงทางเป็นธรรมดานะท่านผู้ชม
มาในที่ที่ไม่คุ้นเลยนะทุกคนนะ
ใช่แล้วครับผม
ธรรมดาผม
ก็ตามพี่มาเลยก็ได้ครับน้องๆนี่เดี๋ยวพี่พาไปเองบอกเลยว่าไม่มีหลงนะครับ
เอาเมื่อกี้ตัวเองบอกว่าหลง
ไม่มีหลงไม่มีหลงพี่ใช้สัญชาตญาณของพี่ในการนำทางนั่นไงเห็นไหมเลี้ยวผิดทางแล้วโอเค
เห็นป่ะ เห็นป่ะ
<laughs> โอเคไม่เป็นไร
เขาเพิ่งพูดไปหยกๆกันทุกคน
<laughs> ไม่มันเป็นการแสดงไงพี่ก็อยากให้แบบมันตลกอะไรอย่างนี้ไง
อ๋อโอเคครับผมโอเคครับ
ก็เราแสดงเอานะครับเมื่อกี้นะก็ช่วยขำหน่อยก็ได้นะท่านผู้ชมถึงมันจะไม่น่าขำก็เหอะนะฮะ โอเคตามมาเลยครับ เดี๋ยวพี่จะพาไป
อ๋อปาล์ม จะรอทำไมเนี่ย
โอเคเลี้ยวขวานะครับผมเดี๋ยวเราโอ้ยยะโอ้ยโอ้โหเรียบร้อยชนกับรถดำนะ
ไป
แม
ไม่ความแล้วทุกคน
่ ไม่คว่ำครับผม เอาละเข้ามาในหมู่บ้านก็ขับรถระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าแถวนี้คนก็ค่อนข้างที่จะเพ่นพ่านนะครับแล้วก็รถก็ค่อนข้างที่จะเยอะ
ชุกชุมมาพี่เอา
ใช่แล้วครับผมชุกชุนอะไรวะชุกชุน
ชุกชุมพี่ชุกชุม
ชุกชุมใช่ไหมอ๋อ
เอ้ยเกือบชนคนไปละทุกคนเดินข้ามถนนไม่มองทางเลยอ่ะ
เอาหลบไปครับมันตัดหน้าเราครับเมื่อกี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้ตัดหน้าหรอกนะครับแต่ว่าเรานี้โผล่หัวออกไปนะฮะเขาก็เลยเฉียวเอา
<laughs>
ก็เราผิดเองนี่แหละนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ยอมรับผิดไงทุกคนเราแบบหน้ามึนนะฮะ ปาดคืนสิครับผมรออะไร
นะ <laughs> ปาล์มแซงแล้วพี่ ปาล์มจัดการเลยโชว์ดิปาล์ม
เฮ้ย รถ
ปาดยังไงให้รถพลิกคว่ำ
เฮ้ยเจอวัวด้วยอ่ะซอยจุไหมเนี่ยเฮ้ยไอ้ปาล์มปาดอ่ะเออเย็ดเข้ปาล์มตบ อ๋อไอ้ปาล์มตบ ยังไง <laughs> เอาเย้ยต้นไม้เดี๋ยว
รอบป้ายละ
อุ้ย เราเอาต้นไม้ดิ <laughs> มันบังต้นไม้อ่ะตรงเนี้ยเดี๋ยวตรงนี้เราขับภายในนะครับก็คือแบบเวลาเราขับมุมมองภายนอกมันบังต้นไม้เยอะซะเหลือเกินนะครับมันก็ทำให้เราขับไม่สมจริงนะฮะ โอเค
ต้องเทโค้งพี่แล้วต้องกินโค้งไปนิดหน่อย
โอเคครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะรู้สึกว่าเฮ้ยเราขับมาที่เดิมอ่ะ
เอา เอา
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยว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 
เราขับมาที่เดิมอ่ะ
เดี๋ยวว่าไม่หลงไง้
โอ ไอเนี่ย
พี่ว่าไม่หลง
เดี๋ยวแป๊บนึงเราต้องเลี้ยวซ้ายตรงในหมู่บ้านเมื่อกี้นี่หว่า ไอพี่ก็เลี้ยวขวาเฮ้ยไอ้แค่ไอเขาตายเลยว่ะ
เอาตายเลย
เฮ้ย เอากลับมาที่เดิมอ่ะก็ว่าอยู่มันทำแม่งอ่ะ
ทำแม่
เออเว้ย
งนี่ไงรอยเดิมของเราอ่ะ
เออใช่
<laughs>
โอ้ท่านผู้ชมเรากลับมาที่เดิมเลยครับตอนนี้นะฮะเราลงทาง เราเลี้ยวผิดทางนะครับแหมเอาใหม่ครับ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายไอ้ตรงหมู่บ้านเมื่อกี้นะครับ ใช่เปล่าตรงไหนวะ นี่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 เออเนี่ยเราต้องเลี้ยวตรงนี้
อะไรปาด ปา ล์มไอ้ปาล์มดูต้นไม้แล้วพี่เออ ผมสอยดากปาล์มไว้
โอ้ลงทางเฉย ไหนมีรถเปล่าโอ้ยเยอะ
บางปาล์มครับบางปาล์มผมได้ข่าวว่าคุณขายสิบล้อได้ไหมเหรอครับ
สิบล้อไหน
โมเดลอะครับ
ฮะ
ล้อโมเดลอะ
ไม่ไม่ ไม่ใช่รถผมอะ
อ๋อรถใครอะ
ผมเอาให้ดูเฉยๆเอาคุยไม่รู้เรื่องกันอะ
ไหนไหนมาอย่างเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวดีๆนะระวังเหยียบคนนะ คุณว่าเกมเหยียบแน่
ไอ้เหี้ยพี่
แบะนั่นไง
แต่คน
<laughs> เรียบร้อย
ผมไม่เห็นคนนะพี่ผมไม่เห็นคนข้ามถนนนะแต่
ระวังมีคนข้ามถนนนะครับ
น่ะพี่ไม่อย่าเหยียบคนแล้วนี่
เหยียบไม่เหยียบ โอเค รอบนี้พี่รับประกันเลยว่าพี่พามาถูกทางแน่นอน 100% ไม่หลงทางแน่นอน
ไปตัว
ปีนฟุตบาทไปรอบนึงนะฮะโอ้โห
โค้งโค้ง
เจอวงเวียนเลี้ยวขวานะครับ
โอเคครับผม
โอเคครับ
ปาล์มเร็ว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 ปาล์ม <laughs> เอ้าสอยกับป้ายข้างทางพี่ปาล์ม
โอเคเรามาถึงแล้ว เอาเลยครับท่านผู้ชม
อะไรเงี้ย
นี่เลยครับเป็นโรงงาน รับซื้ออ้อยนะฮะโรงงานน้ำตาลหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้เหลียวไม่พ้นว่ะ
โอ้ตอนนี้มีที่พักรถด้วยอ๋อไม่ใช่ห้องรถดีเข้าเรื่อยเข้าสวน
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปชั่งน้ำหนักนะครับผมว่าน้ำหนักอ้อยเราเนี่ยมันกี่ตันนะครับ
โอ้โห
โอเค
บริษัทอ้อยจำกัดนะทุกคน
เอ้า ถ้ายังไงอะพี่ไหม
11 ตันนะครับผมโอเค
หน้าเองชนนะ
มา
เปิดประตูให้หน่อย
เปิดแล้วนี่ประตูเปิดแล้ว
ประตูมันเปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
หน้าเองไงชนประตูอยู่ป้า
เออ
ฮ่าฮ่า
<laughs> เองเลี้ยวไม่พ้นน่ะนั่นน่ะ ป้าต้องตีวงหน่อย
เอ้าผมเห็นประตูมันปิดอยู่นะ
เปิดประตูเปิดอยู่
จริงๆผมเนี่ยผมขับทะลุประตูเข้ามานี่
เอาเหรอ
โอ้โห
โอเค แล้วก็จะดัมเลยนะครับผม
เอา โอ้
ไม่ได้ช่างแล้วอ่ะจะไม่
โอเคดัมเลยนะครับ กองอ้อยเบอร์เรอร์เลยนะครับที่
จบแล้วครับทุกคน
เข้ามาขายกันนะฮะ
เราไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะทุกคนนะ
โอเคนะครับผม เดี๋ยวของเราไปชั่งรถเปล่านะครับ เดี๋ยวนะปาล์มเดี๋ยวพี่ชั่งรถเปล่าแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เลี้ยวเข้าไปชั่งรถเปล่าก่อน พี่ว่าเลี้ยวไม่พ้นแน่เลยว่ะ
พ้นพี่พ้น
เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่พ้น เดี๋ยวพี่ถอยก่อน เดี๋ยวปาล์ม เดี๋ยวปาล์มถอยมาเลยก็ได้ปาล์มถอยมาเลย
เฮ้ยช่วยเอวอ่อนมาทุกคน
เขาขับเขาฝีมือเนาะดูดิ โอ้โหเป๊ะด้วยเป็นไงเกมโอ้อย่างนี้เกมก็ไม่น้อยหน้าแล้วเกมต้องโชว์หน่อยละ
ล็อกลูกก่อยทีครับผม
โอ้โหนี่ <laughs> ปาล์มดู
พี่เชื่อผมสิ
โอเคเดี๋ยวเราก็มาชั่งน้ำหนักรถเปล่านะครับว่ากี่ตันนะครับผม ตอนเรามา11ตันนะ อ๋อเหลืออยู่7ตันนะครับโอเค สวย
รอครับรอครับรอบางปามเขาเทเสร็จนะทุกคนนะ
โอเคพี่รับเงินกับเสมียนแล้วนะเมื่อกี้นี่ พี่ขายอ้อยได้เท่าไหร่วะ 50,000 เมื่อกี้ โอเคคุณนายเกมพร้อมที่จะถอยหรือยังครับ
รอบางปาม
อ๋อโอเค เอาครับโยกครับโยกเอวอ่อนโชว์ไปหนึ่งที
ได้ ยังไม่ได้พี่เดี๋ยวปาล์มผมเท
เฮ้ยเอารถคอกมา
เกมเอาไงนี่
รอปาล์มเอาตัวลูกก่อนโอ้
เอาชนกันแล้วเอา ใจเย็นครับลูกพี่
อ่ะเลยมาเลย
มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันครับ
รอยปาล์มเอาตัวลูก
ไปแล้วครับเสียปาล์ม บีเข้ามากับรถใหม่นะครับนี่เดิมๆเลยนะฮะยังไม่ได้แต่งนะครับเสียปาล์มเขาไม่ชอบแต่งรถนะครับผม ไปแล้วครับไปแล้ว
รอครับรอ
นี่เกมถอยได้แล้วนี่
ใช่ไหมเอารถออก
โอเคครับผมเดี๋ยวเราเลื่อนรถออกนะครับแล้วก็ เสียปาล์มเขาน่าจะมาชั่งน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวพี่ไปหาที่แอบรอแล้วกันนะ
โอเคผมเดี๋ยวรอสักครู่
โอเคแอบรอตรงไหนดีวะเนี่ย
พี่มาดูผมโชว์ถอยเอวอ่อนพี่
โอ้โห เดี๋ยวจะโทษฉ่อยจริงๆเหรอ
แต่พี่จริงผมก็ทำได้แต่ผมไม่เกลียดไง
ไหน นี่ล็อกลูกถอยอ๋อไม่ใช่เอลออนเหมือนกันครับนี่เสียเกียร์ก็ไม่แน่หน้าครับ
ตั้งลำใหม่ เฮ้ย
ตั้งลำไปครับ ใจเย็นๆครับผม กำแพงครับ กำแพง
ได้อยู่พี่นี่ได้อยู่พี่
อ๋อได้อยู่ใช่ไหมเอามาเลย ดำแล้วนะครับผม เสียเกียร์เข้ามากับ Isuzu 360นะฮะ นี่โคตรหล่อนะครับ
พี่ไม่หมด
หมดแล้วเกม
อ่า
นี่ ปลดลูกเทได้เลย ถอยไปเลยครับถอยไปเลย นั่นแหละครับโอเคพ่อเบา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 
ว่าจะไปถอยแบบว่าเท
เบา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 โอ้ใจเย็นครับลูกพี่
ถอยพี่ พ่อแม่อยากให้ทำงานพ่อแม่อยากทำพ่อแม่อยากให้เรียนจบสูงๆพี่
มันเกี่ยวอะไรเนี่ย <laughs> มันเกี่ยวอะไร มันเกี่ยวอะไรกับเทอ้อยตรงกองดินเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ตรงกองอ้อยเนี่ย
มาผมโอเคเสร็จแล้วทุกคน
เสร็จแล้วไปทีนี้เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่ไร่ของเราเหมือนเดิมนะครับ
โอเค
โอเคไป
สวย
เอาเสียปั๊มทำอะไรครับนี่ กำลังจะถอยจอดรอใช่ไหมนี่เขาเทเสร็จแล้ว
แม่ผมจอดเนี่ย ไม่ไปนะ ไปก่อนเลยได้ไหม
โอเคครับผม โอเคได้
อะไรเนอ
ไปแล้วนะครับ
กลับได้ครับกลับได้
เอ๊ะแต่ว่าเราจะไปถูกหรือเปล่าเกมทางกลับบ้านเรานี่
ถูกที่ผมจำทางได้แล้วดิ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานี่เข้าขวา
เฮ้ยเหยียบคนโอ้ชึบโอ้พ้นพอดีเลย โอ้มาแบบซิ่งเลยนะครับนี่
เลี้ยวขวาข้างหน้านะครับผม แยกข้างหน้านี่
ขออนุญาตแซงรถปูนแล้วกันนะครับ ใครเดินไม่ดูก็เหยียบอย่างเดียวครับจังหวะนี้ โอเค
เลี้ยวขวา
ถึงทางเลี้ยวแล้วทางเลี้ยวก็แคบซะเหลือเกินเลย ทางเลี้ยวหักศอกนะครับตรงนี้
แล้วผมเลี้ยวแบบชำนาญไงไม่ปีนฝ่าตรงนี้ไง โดนเส้นไปเรียนมาครับผม
แต่ปีนต้นไม้นะ
เออ
ไม้ขับด่วนให้ขับด่วนออกมาแล้ว เอาดูรถที่ไม้เขาครับเสียงเขาลั่นเกิน ทางเล็กเราต้องยิงโค้งเยอะๆครับคนไม่ยิงโค้งเราเลี้ยวไม่พ้นนะทุกคน
เอ้ยอยู่ไหนแล้วอะทางเข้าของเราอะ
ไปอีกที่ไปอีกอยู่หลังเนินนี่เลย
อันนี้ป่ะ
ใช่พี่
เนี่ย เอ้า
ถอยได้
ใช่ป่ะเนี่ยไม่ใช่
ข้างหลัง เนี่ยพี่ข้างล่างนี่เลยพี่เนี่ยเลี้ยวขวาตรงหน้า
ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ อ๋อนี่ไงอ๋อทางเข้ามันมองไม่ค่อยเห็นน่ะ มันอยู่ทึบเกิน
ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อใช่ด้วยทุกคน ใช่เหรอพี่ รถตัดอ้อยผมขายเออใช่เลย
ใช่ ไม่มันอยู่ข้างๆกันนี่ไง
อ๋อ
เป็นครับท่านผู้ชมชอบไหมฮะสำหรับคลิปตัดอ้อยของเรานะครับผมถ้าชอบคลิปตัดอ้อยแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยละกันนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะครับผมสวัสดีครับ